รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการคนไทยหัวใจเกษตรค่ะ เช้าวันศุกร์นะคะ 26 สิงหาคม 2559 ค่ะ ผู้กำมุ้ยมาแล้วนะคะ โอ้โห นี้ในรายการ
ค่ะ
แน่นค่ะ
เพียบค่ะ
แน่นเลยจริงๆนะคะ หลากหลายเรื่องราวเกี่ยวกับข่าวสารด้านการเกษตร โดยเฉพาะช่วงแรกค่ะคุณผู้ชม ไปติดตามประเด็นข่าวที่น่าสนใจกันก่อนในช่วงนี้เลยเกษตรรอบวันค่ะ
ค่ะ
เกษตรรอบวันมาเริ่มกันที่นายธีรพัฒน์ประยูรสิทธิ์ปลัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เป็นประธานเปิดศูนย์เรียนรู้โครงการหลวงเพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสมหามงคลเสด็จเถลิงถวัลยราชสมบัติครบ 70 ปี 9 มิถุนายน 2559 และเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 7 รอบ 12 สิงหาคม 2559 ที่ศูนย์เรียนรู้โครงการพระราชดำริโรงเรียนข้าวและชาวนา กองประสานงานโครงการพระราชดำริ กรมการข้าวเกษตรกลางบางเขน โดยศูนย์เรียนรู้ดังกล่าว เป็นศูนย์เรียนรู้ที่เป็นการเผยแพร่ และขยายผลโครงการพัฒนาพื้นที่โครงการหลวง เพื่อราษฎรได้ตระหนักถึงพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถที่มีต่อข้าวและชาวนาไทย รวมถึงเผยแพร่ผลงานวิจัย และการพัฒนาข้าวในพื้นที่โครงการหลวงของกรมการข้าวสำหรับการพัฒนาคุณภาพชีวิตราษฎรชาวเขา ควบคู่ไปกับการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติ และสร้างเครือข่ายการเรียนรู้ด้านข้าว ที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พร้อมด้วยสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถทรงพระกรุณาโปรดเกล้าพระราชทานพระราชดำริ และพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์ ตั้งโครงการหลวงเมื่อปี 2512 เพื่อพัฒนาชีวิตความเป็นอยู่ของชาวเขา ทั้งนี้ศูนย์เรียนรู้โครงการหลวงแห่งนี้ ได้เปิดให้นักเรียนนักศึกษาเกษตรกร ตลอดจนผู้สนใจทั่วไป ได้เข้ามาศึกษาองค์ความรู้เรื่องข้าวอย่างครบวงจร ตั้งแต่กระบวนการผลิตจนถึงการแปรรูปข้าว ซึ่งประกอบด้วยสถานีเรียนรู้ต่างๆ การฝึกปฏิบัติกระบวนการปลูกข้าวด้วยวิธีต่างๆ ตลอดจนหลักสูตรการฝึกอบรม โดยสามารถติดต่อเข้าชมศูนย์เรียนรู้ได้ที่กองประสานงานโครงการพระราชดำริกรมการข้าว
ศูนย์นี้ก็จะเป็นศูนย์การเรียนรู้ครบวงจรนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของข้าวและก็โครงการพระราชดำริที่สำคัญ โดยเฉพาะเรื่องข้าวเนี่ยก็จะให้เรียนรู้ตั้งแต่เรื่องสายพันธุ์ นะครับเรื่องของ การ ทำการวิจัยเกี่ยวกับเรื่องของการ เพิ่ม คุณภาพ เพิ่มผลผลิตต่อหน่วยต่อไร่ แล้วก็นำไปสู่เรื่องของการปลูกนะครับ ซึ่งก็จะมี หลากหลายของวิธีการปลูก จนไปถึงการเก็บเกี่ยว แล้วก็การเก็บรักษาสายพันธุ์ แล้วก็นำไปสู่เรื่องของการตลาดต่อไป เพราะฉะนั้นก็ขอเชิญชวนนะครับ พี่น้องประชาชน ขอเชิญชวนบรรดาคุณครูนะฮะนำเอานักเรียนเด็กเยาวชนเนี่ยเข้ามาเรียนรู้ที่ศูนย์แห่งนี้ได้
จากปัญหาการเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศทำให้หลาย ๆ ประเทศที่ทำการผลิตพืชอาหาร ต้องมีการปรับเปลี่ยนกรรมวิธีในการเพาะปลูก เพื่อให้สอดคล้องกับสภาพภูมิอากาศสำหรับประเทศไทยซึ่งเป็นผู้ผลิตข้าวรายใหญ่ของโลก ก็ต้องมีการปรับตัวครั้งใหญ่ด้วยเช่นกัน โดยการนำวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีสมัยใหม่ มาใช้ในการเตรียมความพร้อม เพื่อรับมือต่อการเปลี่ยนแปลงของภูมิอากาศโลก เพื่อเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขัน และสร้างหลักประกันด้านรายได้ให้กับเกษตรกร ดังนั้นหน่วยงานที่เกี่ยวข้องจึงร่วมกันผลักดันให้มีการจัดประชุมวิชาการข้าวแห่งชาติขึ้นทุกๆ 2 ปี โดยในการประชุมวิชาการข้าวแห่งชาติครั้งที่ 4 ซึ่งจะจัดขึ้นในระหว่างวันที่ 1-3 กันยายน 2559 ณ โรงแรมเซ็นทรา ศูนย์ราชการและคอนเวนชั่นเซ็นเตอร์แจ้งวัฒนะ จึงเกิดขึ้นภายใต้แนวคิดงานวิจัยข้าว เพื่อรองรับการเปลี่ยนแปลงของโลก โดยมีกรมการข้าวเป็นเจ้าภาพหลัก ทั้งนี้เพื่อเป็นเวทีการนำเสนอผลงานวิจัยและความรู้เรื่องข้าว จากองค์กรทั้งภาครัฐและเอกชน รวมทั้งชุมชนท้องถิ่น ร่วมกันพัฒนาเครือข่ายนักวิจัยและงานวิจัยด้านข้าว เพื่อเพิ่มมาตรฐานงานวิจัยข้าวของชาติสู่สากล และเป็นประโยชน์ต่อการเชื่อมโยงผลงานวิจัย สู่การใช้ประโยชน์ในระดับไร่นาอย่างแท้จริง รวมถึงการขับเคลื่อนยุทธศาสตร์งานวิจัยด้านข้าวของประเทศต่อไปในอนาคต
ซึ่งปีนี้ในทางกรมการข้าวเองก็ จะมาตั้งธีมในลักษณะที่ว่าเป็นงานวิจัยที่รองรับการเปลี่ยนแปลงของโลก เพราะฉะนั้นในปีนี้ทางกรมการข้าวก็ได้ระดมนักวิจัยของทั่วประเทศ ซึ่ง มีคนส่งงานวิจัยเข้ามาเสนอเนี่ยมากกว่า 300 เรื่อง แต่เราก็คัดเลือกมาประมาณ 80 เรื่อง ซึ่งจะมีการเสนอในภาคบรรยาย และก็ภาคนิทรรศการด้วย นอกจากมีการบรรยายในห้องแล้วก็จะมีนิทรรศการของงานวิจัยเด่นๆทั้งหมดรวมทั้งหมด 80 เรื่อง แล้วก็มีนิทรรศการของหน่วยงานเจ้าภาพทั้ง 9 หน่วยงาน ซึ่งตรงนี้ ก็จะจัดในวันที่ 1 ถึงวันที่ 3 กันยายนนี้ ในวันที่ 1 เราได้รับเกียรติจากสมเด็จพระเทพได้เสด็จมาเป็นองค์ประธานให้ในวันที่ 1 ตอนบ่าย 3 โมง ซึ่งตรงนี้ก็อยากจะเชิญชวนพี่น้องชาวไทยที่สนใจในเรื่องข้าวไปร่วมฟัง ผลงานวิจัยไปเยี่ยมชมนิทรรศการต่างๆ ของในเรื่องของข้าวของไทย ซึ่งปีนี้ผมคิดว่าทางกรมการข้าวเองได้ระดมองค์ความรู้ต่างๆ เพื่อจะรองรับการเปลี่ยนแปลงของโลก วันนี้เนี่ยการเปลี่ยนแปลงของโลกเปลี่ยนเร็วมาก ไม่ว่าจะทางสภาพภูมิอากาศ หรือว่ากลไกของตลาด แม้กระทั่งวิถีชีวิตต่างๆ ซึ่งเรื่องของนวัตกรรมเป็นตัวขับเคลื่อน ซึ่งตรงนี้ก็ผมคิดว่าหลายเรื่องในงานวิจัยที่เรา นำมาเสนอ
ปิดท้ายเกษตรรอบวันกันที่หอประชุมตำบลเทิดไทย อำเภอแม่ฟ้าหลวงจังหวัดเชียงราย นายสุรเดชเตียวตระกูล อธิบดีกรมพัฒนาที่ดิน เป็นประธานพิธีเปิดโครงการอบรม การสร้างเครือข่ายบุคลากรในพื้นที่พัฒนาที่ดิน ลุ่มน้ำย่อยแม่จันแม่น้ำคำ โดยสถานีพัฒนาที่ดินเชียงราย สำนักงานพัฒนาที่ดินเขต 7 ได้จัดทำเขตพัฒนาที่ดินลุ่มแม่น้ำจันแม่น้ำคำ เนื่องจากพื้นที่ดังกล่าว เป็นแหล่งต้นน้ำลำธารที่สำคัญ ในการหล่อเลี้ยงประชากรในพื้นที่ตอนล่างอีกทั้งมีลักษณะเป็นพื้นที่ลาดชัน มีปัญหาการชะล้างพังทลาย เป็นพื้นที่เสี่ยงภัยต่อดินถล่ม ซึ่งประชากรในพื้นที่เป็นกลุ่มชาติพันธุ์ ประกอบด้วยจีนยูนาน ไทยใหญ่ อาคา ลาหู ลีซูมง ชานว้า ประกอบอาชีพทำไร่หมุนเวียน ปลูกข้าวไร่ ข้าวโพด และพืชอื่นๆแบบเชิงเดี่ยว โดยที่ผ่านมาประสบปัญหาการชะล้างพังทลายของดิน ดินเสื่อมโทรม และขาดน้ำในการทำการเกษตร จึงส่งผลให้มีการเผารุกล้ำป่าไม้ เพื่อหาพื้นที่อุดมสมบูรณ์ในการทำไร่อย่างต่อเนื่อง สถานีพัฒนาที่ดินเชียงราย จึงได้นำกิจกรรมพัฒนาที่ดินเข้าไปดำเนินการ ด้วยการพัฒนาทรัพยากรดินให้ฟื้นคืนความอุดมสมบูรณ์ ให้ใช้ประโยชน์ได้อย่างมีประสิทธิภาพ เช่นการจัดระบบอนุรักษ์ดินและน้ำ การปลูกไม้ยืนต้น การทำปุ๋ยอินทรีย์ น้ำหมักชีวภาพ เพื่อทดแทนสารเคมี เนื่องจากพื้นที่นี้เป็นต้นน้ำลำธาร ถ้าใช้ปุ๋ยเคมีปริมาณมาก จะส่งผลกระทบต่อพื้นที่ด้านล่าง นายสุรเดชเตียวตระกูล อธิบดีกรมพัฒนาที่ดินกล่าวเพิ่มเติมว่า จากการสำรวจพื้นที่ทางภาคเหนือ โดยเฉพาะจังหวัดเชียงราย พบว่าพื้นที่ทางเกษตรส่วนใหญ่อยู่บนพื้นที่สูงและลาดชัน หากไม่มีการอนุรักษ์ดิน เมื่อมีฝนตกลงมาจะทำให้เกิดการชะล้างหน้าดิน ทำให้เกิดการสูญเสียหน้าดินจำนวนมหาศาล โดยกรมพัฒนาที่ดินให้ความสำคัญ จึงต้องเข้ามาสร้างเครือข่ายให้ความรู้ และนำเทคโนโลยีที่ถูกต้องมาแก้ไข และช่วยให้เกษตรกรทำการเกษตรอย่างถูกต้องตามหลักวิชาการ แก้ปัญหาการชะล้างการทำลายหน้าดินอีกด้วย
นโยบายของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ครับ ท่านได้ให้นโยบายให้กับส่วนราชการว่า ในการทำการเกษตรอย่างนี้เราจำเป็นต้องมีการทำการเกษตรอย่างถูกต้องตามหลักวิชาการ ในวันนี้สภาพของจังหวัดเชียงรายที่เรามาสร้างเครือข่ายก็คือหนึ่งเป็นสภาพพื้นที่ที่มีความลาดชันสูงมากนะเราจำเป็นต้องมาถ่ายทอดเทคโนโลยีหรือมาสร้างนวัตกรรมให้กับพี่น้องเกษตรกรในการเกษตรอย่างถูกต้องตามหลักวิชาการฮะ
อัปเดตข่าวสารทางการเกษตรไปแล้วค่ะ เดี๋ยวช่วงหน้าเราจะไปติดตามเรื่องราวที่น่าสนใจกันในช่วงของจับกระแสเกษตร พักกันสักครู่ค่ะ
ค่ะ